สรุป quest งานวิจัย Ultra Unlock Part 1 สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็ กิจกรรม Ultra Unlock นะครับโบนัส part ที่ 1 นะฮะ ก็เริ่มไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะ กิจกรรมนี้จะอยู่ถึงวันที่ 3 นะครับ แต่ว่าเดียก้าจะอยู่ถึงวันที่ 60 โมงนะครับผม ในกิจกรรมเขามีTime Research นะครับ คือเป็น quest นะครับ เป็น quest งานวิจัยที่แบบเป็นแบบจำกัดเวลานะฮะ เป็นแบบจำกัดเวลา ก็จะอยู่ถึงวันที่ 3 เวลา 2 ทุ่ม นะครับ อยู่ถึงวันที่ 3 เวลา 2 ทุ่มนะ quest ไม่ได้ยากครับ quest ไม่ได้ยากนะครับ ก็ quest จะมีทั้งหมด 5 step นะครับ 5 step step แรกนะครับ step แรกนะครับ จับโปเกมอน 10 ตัวนะฮะ จะได้จับดิกเลตนะครับ แล้วก็ use 5 berry help catch Pokemon คือใช้เบอร์รี่นะฮะในการจับโปเกมอน 5 ครั้ง หรือว่า 5 เม็ดนะฮะ จะได้จับดิวเบอร์ตัวนี้เด็ดนะ บอกเลยตัวนี้เด็ด หาตัวดีๆ ไว้ดันไปเล่นลีกพันโอ้มันเล่นได้ตั้งแต่ลีก1,500 2,500 หรือลีกสูงสุดยังเล่นได้เลยนะฮะ ตัวนี้เด็ดนะฮะ แล้วก็จับโปเกมอน 5 ชนิดนะฮะ 5 ชนิดที่แตกต่างกัน 5 ชนิดนะครับ จะได้กล้วยมา 5 หวี reward ใหญ่นะฮะ จะเป็น บอลแดง 10 ลูกนะฮะ XP 483 นะฮะทำไมแม่งต้อง 483 งง นะฮะ 483 ทำไมครับ งงจริงๆ ไอ้ 483 เนี่ยนะฮะ คือให้ XP เยอะกว่านี้ได้ไหม ทำไมต้องให้ 483 นะครับ ไม่เข้าใจ เยอะกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับ ไม่เข้าใจจริงๆนะฮะ ก็ว่ากันไปครับ เขาให้มาแค่นี้ เดี๋ยวผมดูก่อน 480 483 โอ้ เป็นหมายเลขประจำ ตัวของ เดียก้าครับ 483 คือหมายเลขประจำตัวของเดียก้าครับผม แล้วก็บอลดำนะฮะ คูณ 3 นะฮะ 3 เม็ดนะฮะ ให้มา 3 เม็ดเอง นะฮะ เอามาดู step ที่ 2 ฮะ <coughs> ตื่นเช้ามาก็มีสลงเสลดบ้างนะฮะ ขออภัย step ที่ 2 ครับ จับโวท็อป 5 ตัวนะครับ ผมยังค้างอยู่ตรงนี้อยู่เลยโวท็อปไม่หายไปไหนหมดวะ นะครับ จับโวท็อป 5 ตัวนะครับ จะได้จับแมกนิไมต์นะ ตัวนี้ก็เด็ดนะฮะ ตัวนี้ก็เด็ดนะครับ แล้วก็ transfer 7โปเกมอนนะฮะ ก็ ลบโปเกมอน 7 ตัวแหละนะฮะจะได้บอลดำ7ลูกนะครับแล้วก็ส่งของขวัญให้เพื่อนนะฮะ3อันนะฮะจะได้ สับปะรด3ลูก reward ใหญ่จะเป็นบอลน้ำเงิน5ลูกแล้ว XP 483นะฮะบอลดำอีก3ลูกนะฮะ แล้วก็ Ultra Bonus Unlock step ที่3นะฮะจับ ออมไนท์นะฮะ โอมไนท์อะไรนี่แหละนะครับ หรือคาบูโตะนะฮะจะได้จับแอโรแดกทิลครับ นะฮะใครยังไม่มีแอโรแดกทิลก็เนี่ยนะฮะ step นี้จะได้จับนะครับ แล้วก็ power up โปเกมอน5ครั้งนะฮะ ก็เพิ่มพลังโปเกมอน5ครั้งนะฮะจะได้Max Revive 3อันนะฮะอันนี้ชุบชีวิตแบบเต็มหลอดนะครับ แล้วก็ได้หัวใจจาก buddy 5หัวใจนะฮะอันนี้ก็ทำไปนะฮะ5หัวใจไม่ยากครับ ให้อาหาร ถ่ายรูปเล่นกับมันพาไปตีพาไปเดินก็ได้แหละนะครับ ได้เบอร์รี่7อันนะ แล้วก็ reward นะฮะ จะได้ บอลแดง15ลูกนะฮะ XP 483แล้วก็บอลดำ3ลูก นะฮะ Ultra Bonus Unlock step ที่4นะครับ จับ7โพลีกอนจะได้ อันนี้เป็นอะไรนะ เขาเรียกว่า เดี๋ยวนะผมดูก่อนจำชื่อมันไม่ได้แล้วเยอะจริงๆนะฮะ อัปเกรดการ์ดนะครับอัปเกรดการ์ดก็เอาไว้กลายร่างโพลีกอนนั่นแหละนะครับ1อัน แล้วก็พัฒนาร่างโปเกมอนนะฮะ1ตัวอะไรก็ได้นะครับ จะได้บอลดำ8ลูกนะครับ8ลูกนะฮะคือมันจะวนเวียนอยู่8 7อะไรของมันเนี่ยอยู่นี่แหละนะฮะ แม่ แล้วก็ใช้เบอร์รี่ในการจับโปเกมอน10ลูกนะฮะจะได้สับปะรด5อันนะฮะ reward ใหญ่จะเป็นบอลน้ำเงิน10ลูก XP 483แล้วก็ บอลดำ3ลูกนะครับ แล้วก็มาถึงโบนัส unlock อันที่ step ที่5นะครับ ก็จะเป็นการจับโปเกมอน หินนะหิน15ตัวนะฮะจะได้จับโอนิก ชนะ raid หรือว่าตีบอสชนะไม่ว่าจะกี่ดาวก็แล้วแต่จะได้จับชิวก้อนนะครับ เพิ่มพลังโปเกมอน7ครั้งจะได้จับ แคนิดอสนะครับนี่ก็ลุ้น shiny หมดเลยนะครับ reward นะฮะ reward จะเป็นบอลแดง30ลูกบอลดำ3ลูกแล้วก็ Stardust 2,000นะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากเว็บ redux.com นะครับ ก็ทำกันไปครับผม นะฮะ short news สั้นๆแค่นี้นะครับผมใครอยากตีบอสอย่าลืมนะฮะถ้าผมไลฟ์ก็ได้ตีนะฮะแล้วก็มา แย่งชิงกันว่าใครจะได้ตีบ้างนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ Subscription เป็นกำลังใจกันด้วยก็ได้นะฮะถ้าใครยังไม่เป็นสมาชิกช่องนะฮะสนับสนุนช่อง50 บาทนะครับกดได้ฮะ <laughs> นะฮะ นะครับอันนี้ไม่ได้บังคับนะฮะไม่ได้บังคับนะครับ <laughs> นะครับแต่ถ้าใครกดจะเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ประชาชนนะฮะโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ